สวัสดีครับผมก๊อฟจาก Talobgobgap ครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ผิดทาง น้ำใสมากทุกคน โอ้
อาหารมาแล้ว
มันเป็นดินเลนอ่ะ แล้วแบบพอเดินย่ำปุ๊บมันก็ดูดลงไป ดูน้องวัวน้องวัว น้องๆตามมาด้วยนี่
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะ เริ่มต้นทริปนี้ด้วยการกินเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ เปิดคลิปมาด้วยวันนี้มาที่ตอนนี้เราอยู่ที่ปากน้ำปราณนะครับ ก็มาแวะกินข้าวกันที่ร้านแม่ผ่องศรีนะครับ อยู่ที่ปราณบุรี
อาหารมาแล้ว
เราชอบน้ำยาปูนะ เพราะว่าน้ำยาปูเขาแบบเนื้อปูเยอะมาก ใครที่มากินแนะนำเลยร้านแม่ผ่องศรีที่ปราณบุรีครับผม อิ่มมากทุกคน
ไม่ไกลจากร้านแม่ผ่องศรีครับ เราขับรถกันมานิดเดียวเองครับ ก็จะถึงจุดแลนด์มาร์คที่หลายๆคนเนี่ยที่มาที่ปราณบุรีเนาะ ก็จะต้องแวะกันนั่นก็คือที่ต้นตาล3ต้นครับ
ใครที่จะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ที่ต้นตาล3ต้นตรงนี้นะเป็นจุดที่หลายๆคนเขามาเช็คอินกันเนาะก็ค่อนข้างแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเที่ยงมันร้อนมากจริงๆตอนนี้คือร้อนแบบร้อนสุดๆเลยเพราะว่าดูดิพระอาทิตย์กลางหัวเลย <laughs> โคตรร้อน
จุดเนี้ยก็เป็นจุดที่หลายๆคนเขามาทำกิจกรรมกันด้วยนะ บางคนก็มาถ่ายรูป บางคนก็มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันครับ สำหรับตรงจุดต้นตาล3ต้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครมาสักหลัง5โมงเย็น ตรงจุดเนี้ยเขาก็จะมีอาหารสตรีทฟู้ดมาขายด้วยนะครับ
คือเดินลงมาข้างล่างแล้ว แต่ว่ามันเป็นดินเลนอ่ะ แล้วแบบพอเดินย่ำปุ๊บมันก็ดูดลงไป <laughs> โอ้ยคุณปู ไปไหนแล้ว
จุดหมายต่อไปของเรานะครับ ก็คือไปที่โรงแรมครับ
ที่โรงแรมที่เราจะนอนคืนนี้แล้วนั่นคือ at T Boutique Hotel นะ อยู่ที่คลองวานนะครับ
ตอนนี้ขอตัวเอาของขึ้นไปเก็บที่ห้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ อยู่ที่เขื่อนย่านซื่อนะครับ หรือว่าสวนราชภักดี เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้วยว่าจะสวยแค่ไหน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เหมือนทริปนี้ผมจะได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มแล้วล่ะครับ ดูน้องวัวน้องวัว น้ำใสมากทุกคน ต้องบอกว่าวิวเขื่อนสวยมากๆเลยเพื่อนๆนะ แล้วก็อากาศดีมากๆวันนี้โชคดีที่ไม่ค่อยมีแดด แต่ว่า ถึงไม่มีแดดแต่ก็ ยังได้ภาพสวยๆนะ เมฆอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่าโหบรรยากาศดีจริงๆ แนะนำเลยนะที่นี่นะ ใครอยากจะมาถ่ายรูปบรรยากาศชิลๆนะครับ ที่นี่น่าสนใจมากๆ
ใหม่ก็คือต้องซื้อแบบ Fortuner อะไรอย่างงี้แล้วนะฉันว่า
แบบว่า
เออ
four wheel อะไรเงี้ยแบบรถสูงๆอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่
โอ้โห อดทนไหมลูก
คือ
บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยเลยจากจุดที่เป็นต้นตาล3ต้นมานิดนึงก็จะเจอจุดนี้นะครับแบบเราว่าบรรยากาศมันดีมากอ่ะ สังเกตก็ได้ถ้าเราขับรถมาเราเจอชิงช้า สามอันอยู่ข้างทางอยู่ สวัสดีขอมือหน่อย <laughs> มาให้มือด้วยนะ เอ้ย